สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวันนะครับ EP นี้เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง EP ที่ 10 ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 68 นะครับ ซึ่งเมื่อวานแอดได้อัพคลิปเลขดับของบ้านนี้มีรักนะครับ EP ที่ 8 ซึ่งแอดก็อัดหลังบ้านนะครับ ก็จะมีเสียงนกเยอะ หลังจากที่แอดได้อัพขึ้น YouTube แล้ว แอดก็มาเช็คคลิปนะครับว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เพื่อจะนำมาแก้ หลังจากที่แอดได้ดูประมาณสัก2 นาทีนะครับ นกกระจิบนกกระจอกก็มาประมาณ 8-9 ตัวนะครับ มาส่งเสียงร้อง อยู่ด้านหน้าแอดนะครับ แอดก็เพิ่งเข้าใจนะครับว่า นกกระจิบนกกระจอกสามารถคุยกับมือถือได้นะครับ แอดก็พยายามแปลนะครับว่าคุยอะไรกันนะครับแอดแปลไม่ออก มารับชมกันนะครับ สไลด์แรกเป็นเลขดับบนทุกหลัก เป็นเลขดับบนของแอด pimmy 3 งวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้2งวด งวดล่าสุดให้8ดับบน สลากออก227ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด pimmy ให้9ดับบนทุกหลักนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้ว มาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เลขดับ2ตัวล่าง ของแอด pimmy ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้3งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้7ดับล่าง สลากออก85สามารถดับล่างผ่าน สำหรับงวดนี้ แอด pimmy ให้8ให้8ดับล่างนะครับ ให้8ดับ2ตัวล่าง หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลัก เป็นเลขไม่น่ามาบน ซึ่งเป็นเลขดับของแอดชนะพลนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้0ดับบน สามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง 3 งวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้1งวด ดับบนหลุดไป2งวดนะครับ สำหรับคนนี้แอดชนะพล ให้9ให้9ดับบนทุกหลัก 9ไม่น่ามาบน หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนตามหลักนะครับ ซึ่งสไลด์แรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ไม่ควรนำมาวางที่หลักร้อยบน ให้มา2ตัว ของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาให้7กับ0ดับร้อยบน 2มาอยู่ร้อยบนดับผ่าน แต่ถ้าดู3งวดที่ผ่านมา ดับร้อยบนผ่านไปแล้ว2งวด หลุดไป1งวด สำหรับงวดนี้ ให้2กับ4ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขที่ไม่น่านำมาวางที่หลัก10บนนะครับ ก็คือเลขดับหลัก10บนเท่านั้น ของแอดชนะพล มี2ตัว งวดที่ผ่านมาให้4กับ3ดับ10บน ดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูล3งวดที่ผ่านมา ดับ10บนผ่านได้3งวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว3งวดติดทั้ง2ตัว สำหรับงวดนี้ ให้4กับ7ให้4กับ7ดับ10บนเท่านั้น หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ไม่ควรนำมาวางที่หลักหน่วยบน ให้มา2ตัว ของแอดชนะพลเหมือนเดิมนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้5กับ8ดับหน่วยบน ดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหน่วยบนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้2งวด จาก3งวดนะครับ สำหรับคนนี้ ให้5กับ8ดับหน่วยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลักหน่วยบนอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งสูตรนี้จะให้เลขดับหลักหน่วยบนมา2ตัว เป็นเลขดับของอาจารย์เวียงพิงนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้1กับ6ดับที่หลักหน่วยบน สามารถดับผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลตามใบย้อนหลัง ดับหน่วยบนผ่านมาแล้วทั้งหมด11งวดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว11งวดติดด้วยกัน สำหรับงวดนี้อาจารย์เวียงพิง ให้1กับ4ให้1กับ4ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเป็นเลขดับล่างทุกหลัก เลขดับ2ตัวล่าง ของแอดสมุดบันทึกนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้6ดับล่าง สลับออก85ดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง38งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป3งวดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมา35งวด สำหรับวันนี้แอดสมุดบันทึก ให้6ให้6ดับล่างทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างอีกหนึ่งสำนักนะครับ ซึ่งใบนี้แอดก็เพิ่งเห็นเป็นงวดแรก ในงวดที่ผ่านมา ให้1ดับล่างดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังในใบ ดับล่างหลุดไป2งวด ดับผ่านได้7งวด รวมเป็น9งวดด้วยกันนะครับ สำหรับงวดนี้แอดท่านนี้ ให้8ให้8ดับล่างทุกหลักนะครับ8ไม่น่ามาล่าง หลังจากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดอิคคิวซัง ซึ่งถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง3งวดติด งวดล่าสุด ให้3ดับล่างดับผ่านนะครับ สำหรับคนนี้แอดอิคคิวซัง ให้8ให้8ดับล่างทุกหลัก8ไม่น่ามาใน2ตัวล่างในงวดนี้นะครับ หลังจากนั้นมาดูดับเลขชุด2ตัวล่างกันนะครับ เป็นเลขดับไปและกลับ ของแอดนาคิโน ซึ่งจะเป็นดับแต้มล่างนะครับ แล้วนำแต้มล่างไปเจาะเป็นเลขดับ2ตัวล่าง 2งวดที่ผ่านมา สามารถดับชุด2ตัวล่างผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ สำหรับวันนี้แอดนาคิโน ให้ดับชุด2ตัวล่าง ก็คือให้แต้ม3ดับแต้มล่างนะครับ แต้ม3ก็จะมีเลขดับ 03 12 21 30 49 58 67 76 85 94 นะครับ 10 ชุดด้วยกันไปและกลับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลัก10ล่างกันนะครับ เลขดับหลัก10ล่างเท่านั้น ของแอดมาแมราศีกัน ในงวดที่ผ่านมาให้0ดับ10ล่าง8มา10ล่างดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูล สถิติย้อนหลังนะครับ ดับ 10 ล่างผ่านมาแล้วทั้งหมด 18 งวด ดับผ่านมาแล้ว 18 งวดติดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอดมะแมราศีกันย์ ให้ 1 ให้ 1 ดับที่หลัก 10 ล่าง 1 ไม่น่ามาที่ 10 ล่างนะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากไลค์ให้ด้วย ฝากสมัครสมาชิก ฝากคลิกปุ่มคำว่าขอบคุณนะครับ ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ